สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับเราเดินทางมาที่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับ เพื่อที่จะมา
นะมารับซอง
รับ ซอง
วันนี้พากันมารับซองพอดีปู่บอกว่า ครบ3 เดือนแล้วนะครบ3 เดือนแล้วมารับซองได้แล้ว เป็นชุด3 เดือนที่เรามารับซองกันนะเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยว
มาสักครู่
ครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอน พอดีมาเจอนี้
อะไรโอ้เขาเรียกว่า
ใบแย่ๆไม้
ไม้ แย่ๆไม้สวรรค์นี่ไง
สวรรค์สิอันนี้เลข6เลยเห็นบ่
นี่ ฮะ
เลข
เลขหกบ่
เห็นบ่
โอ้เลขหก
เห็นบ่เลข6
ไม้สวรรค์นี่ไงไม้สวรรค์
อันนี้เลข6อันนี้เลข8
นี่68ที่สัน
นี่6นี่8นี่ 0 6 8
เอา 680อ๋อไปครับพี่น้องขึ้นไปหาหลวงปู่กันป้าขึ้นไปที่สถานธรรมกันเลย อะไรนี่
สายคลิปมารับซองกับปู่
มารับซอง โอ้ยไม่ใช่ซองนี่ปู
เตรียมไว้ให้แล้ว
มารับซอง ไม่ใช่ซองอันนี้ครับ
มารับซองปู่สถานธรรมครบ3 เดือนแล้ว
กราบนมัสการครับปู
เจริญพร
กราบนมัสการ
ครับ
บุญรักษา
ครับ
ปู่โทรมาให้มารับซองครบ ตามวาระ
สอง 3 เดือน
3 เดือนแล้วครับ ตรงกับวันที่ 16 ตุลา68มารับซองแล้วครับผม ปูแนมหนาบ้างครับนี่หาหกคนนี่ปูจะมอบให้ผู้ใดเป็นคนรับเป็นคนเปิด
นับแต่ตุลานี่ไปถึงปีใหม่อีก3 เดือน
ครับ
ให้นับพฤศจิกา
กาธันวา
ธันวา
มกรา
มกราต้นปีพอดี
ก็สิได้อีกซองหนึ่ง
ครับ
ปีใหม่พอดี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เอาไปพิจารณาให้มันเกิดประโยชน์ วันที่16นี่แห่งไก่กฐินมาแล้ว
แม่นเปิดมาเนี่ยก็จะเห็นโป๊ะอันได้เฮ็ดบุญกฐินหมดปู
ไอ FC ตัวฝากเมืองไทย FC ไอพองพ่อง FC ไอทีแกน FC น้องบัตรที่ได้มาร่วมกฐินเด้อ
ซองสุดท้ายแห่งปีบ่นี่
ครับ
เอา
ปู
ไอ้พองพ่องก็เปิดแล้วไอ้บาวอีแกนก็เปิดแล้ว
ครับ
นี่
เป็นคนไทย
คนไทยใช้ภาษาเขมรสุรินทร์
แต่ พูดภาษาเขมรสุรินทร์
เขมรสุรินทร์ไม่ใช่เขมรกัมพูเจีย
เนาะ ก็ซื้ออย่างก่อน
ฮะ
ประวัติครับ
ครับ
ฮะ
พี่นิว
ประวัติพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์
สุรินทร์
โอ้คนสุรินทร์พีนิว
เอาไปรับ
รับไปเลย
มา
ขันไปพุ่นเลยนะ ขันเลยนะ
พูนไปข้างๆปูพุ่น
ขันไปเลย ไว้กล่องให้นั่นไว้กล่องให้นั่น ขันไป รับซอง
เอา
เอา
ไอ้ผู้ขี้ดื้อขี้ดื้อเถอะรับอ่ะ
ให้ไอ้เบ้าขี้ดื้อเปิดเด้อเปิดให้เพิ่นแห้งๆเด้อ
มาตะหมอบตอบขาคือทนอพอเมียเลย รับซองมานี่ รับเลยก็เปิดเลยนะวันนี้
เฮงอีกแล้ว
รับแล้วเปิดเลย
ดังอีกแล้วสิเด้อ
ไม่ต้องรอ
เฮงอีกแล้วดังอีกแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแน่นอนงวดนี้เปิดตรงนี้เลยเนาะ
เปิดตรงนี้เลยวันนี้
มองเปิดตรงนี้เลยเนาะครับ
เปิดเลยเพราะว่าใกล้วันแล้ว
ปู่บอกว่าเปิดเลย
เปิด
ท่าน
เปิด
เปิดเลยนะ
หน้าพระมหาจักรพรรดิไป
เป็นครั้งแรกนะ
ไปเปิดฝุ่นไป
พูนไปเปิดใกล้ๆ
ไปเปิดปูนอ่ะเดี๋ยวสิเอาไปเปิดก่อนนะครับอ่ะไปตามไป
ไปไง เอาแต่ซ่องไป
ตรงนี้ตรงนี้
นู่น
เอาแต่ซ่องไป
เอาแต่ซองไป
เอาแต่ซองไป
อันนี้ว่าให้ไปนะ
บัว
ไป
ผ่านไว้ผ่านไว้ผ่านไว้
อันนั้นมีเงินอยู่ แล้วแต่มันมืดมืด
นะพร้อมแล้วก็มาก่อนนะครับมาถึงก็ไหว้พระก่อนเนาะ
อารัตนา
สาธุสาธุสาธุวันนี้ครับเปิดซอง
นะครับแต่ว่า เรา
ขอให้เฮงเฮง
มารับซองขอให้เรามารับวันนี้ได้โชคได้ลาภกันนะครับก็ขอให้เป็น ก่อนที่จะออกพรรษาด้วย
ย้ายไปฝั่งนู้น
อ่ะ
มันถึงจะสว่าง
มาทางนี้ใช่ไหม
แดด
ครับ
พอมาเอียว
มาทางนี้มาทางนี้
มันถึงจะเห็นหน้าชัด
โอเค
นะ โอ้
นี่อย่างนี้
มา
หัน
โอ
ทางนี้
กล้องให้หน่อยมา
เคเลยนี่แจ้งจางปางเลยทางนี้
มองไปก็เห็นบวบ <laughs> จะไปเอาบวบซองอ่ะอันนี้ดูซองก่อนนะครับพี่น้องนะครับ
ของแท้ใช่ไหม
ครับ เห็นไหม
อ่านตรงๆ
ซองปู่สถานธรรม16 ตุลา
16 ตุลา
68
เลขบัญชี
ฝนตกติ
33404เลขบัญชีเพิ่น
ข้างหน้านี่อ่านข้างหน้านี่
อ่านข้างหน้าเขาให้อ่านข้างหน้านั่น
เอา ผมอ่านจากข้างหลังนี่เลขบัญชีเพิ่น
ด้านหลังนี่เป็นซองกฐิน
เอา
ด้านหน้านี่เป็นซอง
เดี๋ยวเลขบัญชีเดี๋ยวให้ทีหลังเนาะ
ตัวเลขโชคลาภ
อ่ะเอาตัวเลขก่อนนะครับอันนี้โอ้
ขอให้ถูกก่อนเถอะ
เอา
ผนึก
ใครอยาก
เปิด
แน่น
ร่วมบุญ
อย่าลีลาเดี๋ยวเขาด่า
ฮะ
อันนี้ถ่าย
ผมจะติดนิสัยเหมือนตามพี่ติดแก่นนี่แหละ บอก
ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
เอ้ย
อันนี้ไม่ได้รอนานนะครับรับมาเมื่อสักครู่เปิด
รับเมื่อกี้พอดีไปรับมานะครับก็มาแกะนะครับ
ตอนนี้เลย
เป็นครั้งแรกที่นี่มาแกะครูให้แกะ
ปูให้
รับมาเปิดเลย
ครูบอกว่าให้เปิดที่นี่เลยไม่ต้องไปเปิดไหนแล้ว
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอแล้ว เอา ก่อนจะสิ้นปีอ่ะ
อุ้ย
ก่อนจะสิ้นปีเอา
อื้อ
อะไรนะ
ตกใจหมด
ไม่ข้าม
แมงคาม มีสองซองนะพี่น้อง มีสองซองครับ
มีสองซองมีซองไหนอีก
อันนั้นไว้ดีกา
นะ อันนี้ป่ะ
อ่านกฐิน
คนละอันคนละอัน
ขอเรียนเชิญทุกท่าน
โอ้ยด่าซะเนาะ
มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินเพื่อสร้างศาลา
เอาด่าแล้วพี่น้อง เขาให้เปิดซองเลขเขาให้เปิดซองเลขไม่เป็นอัน
เขาจะดูตัวเลขแล้วไม่ใช่มาอ่านใบฎีกากฐินเขาจะดูเลขเดี๋ยวเขาก็ด่าอีกแล้ว
ประธานรองประธานกรรมการมีพร้อมเอาไม่ใช่
ประธานอะไรนะชาญวุฒิบ่
อยู่นี่ประธานชาญวุฒิ พร้อมเลยเนาะครับพี่น้อง
อ่ะ
อ่ะพร้อม
อ้าวเปิด
พร้อม
นะครับ หนึ่งเห็นเนี่ยเดี๋ยวหาว่าผมไม่ได้เปิดดิ
อ้าวเปิด
หนึ่งสอง ครับ
เฮ้ยผมมันตีลังกาเนาะ
เฮ้บ
เอาอีกแล้วเว้ยมุกนี่มาแต่ใส่เนาะมาเฮ็ดที่ละกาย
อย่างเนาะบัดเทียเนาะ
เลขยังเราเกี่ยวกันอยู่ปันงูเถอะ
ฮะ
เกี่ยวเป็นงูเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย
เกี้ยว งูเกี้ยว
สอง
290 290
เออ
290 260
260
โอ้6กับ9ตัวเดียวกัน
260
เก้าหัวควม
หัวโขมหัวไง
9 หัวความ ข้างล่าง 259กัน
กันบ่
เขียนว่ากัน
สองตัวไม่มี
259ไม่มี2ตัวนะ
นี่ไง
นี่
นี่ไงข้างล่างอ่านสิ
อย่าลืมตัดเอานะจ๊ะ
เอ
โอ
โอ้ให้
้
อ
ตัดเอาในสามตัว
เพิ่นเขียนมาให้บอกว่าเอาอย่าลืมตัดเอานะครับพี่น้องอ่ะตามนี้อ่ะ ไปเห็นแล้วก็ขอให้เป็น บุญอันประเสริฐนะครับก็ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภกันเนาะนะครับจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าที่ไหนเนาะเราก็ทำบุญกันไปนะครับถ้าเรามีบุญนะครับอ่ะ
ซองปู่สถานธรรม
วันนี้ซอภูสถาธรรมนะครับ
290 260แล้วก็ 259 อย่าลืมตัดเอานะ
ครับ ครับผม นะจ๊ะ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 
สองตัวน่าจะเป็นถ้าตัดก็90 60
ครับ
29
ก็
20
26
ประมาณนั้นโอ้
20
สุใจโชคดี
แค่นี้เนาะ
มัน ละมันละ มันละ
ขี่เกียม
ขี่เกี่ยมขี่ไส้
ขี่เกียมขี่ใส่ระบาดพี่น้องหมานแท้
แม่นแท้
<laughs> ขี่เกียมขี่ใส่เขมิ้น
แม่นแท้วะ
เนี่ย
ขี่เกียมขี่ใส่เขมิ้น
ขี่เกี่ยมขี่ไส้
ตกใจหมด ตกใจหมดโอ้ยตะกี้
เอาพี่น้องแคปได้แคปแคปแคป
เอาพี่น้อง
รับวันนี้
จังใดเนาะมื้อนี้เนาะ
โอเค
ซองสุดท้าย
ครับผม
เอาครับขอบคุณมากๆเรือโบราณเรือนั่นน่ะที่เราไปเปิด
แห่งปี
หาบ้านอะไรปะขาว ที่พี่เปิดอ่ะวันนั้นน่ะอันนั้นรอบนี้ก็ครบรอบแล้วครบรอบ
ครบรอบ
ครบรอบ
3 เดือนแล้วนะครับอ่ะเรามาเปิดประธานกรรมการ
พอแล้ว
พอแล้วไปละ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 พอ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 
<laughs> เอาพอแล้วประธานกรรมการพอแล้ว
พอแล้วติเอาโอ
ได้เลขแล้ว
ได้เลขแล้วโอเคครับขอบคุณครับ
เคโอเคครับผม ไปขอให้ทุกคนโชคดีมันๆครับพี่น้องไปละ
อาสาธุสาธุ